สวัสดีค่ะ สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ขออนุญาตมารายงานเกี่ยวกับข่าวสั้นสักนิดหนึ่งนะคะ คิดว่าเป็นสิ่งที่น่าสนใจนะคะ เพราะว่าเราก็ได้เห็นข่าวนี้นะคะ เมื่อช่วงเมื่อวานนี้เนี่ยแหละนะคะ ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นสิ่งที่เราควรจะมาบันทึกเอาไว้นะคะ ก็เปิดสาเหตุนะคะ การก่อโรคของ Aphasia นะคะ ซึ่งเป็นสาเหตุเป็นโรคที่คุณบรูซนะคะวิลลิสเนี่ยกำลังเผชิญอยู่นะคะ ก็เป็นข่าวมานานพอสมควรแล้วนะคะ ที่มีการแจ้งมาว่านะคะ นี่คือสาเหตุที่ทำให้คุณบรูซเนี่ยจะต้องอำลาจากวงการไปก่อนการว่างั้นเถอะนะคะ ก็บอกว่าคุณบรูซเนี่ยก็มีปัญหาทางด้านกับลักษณะของการสมองเสื่อมนะด้านภาษาหลังจากบรูซนะคะได้ป่วยหนัก แล้วก็มี 3 กลุ่มอาการด้วย เดี๋ยวเราไปดูกันนิดนึงนะคะ แล้วก็อาจจะต้องหมั่นสังเกตอาการของคนรอบข้างของผู้สูงอายุในบ้านของเราด้วยนะ เพราะว่าเขาบอกว่าแพทย์เนี่ยเปิดเผยนะคะถึงลักษณะของโรค Aphasia เป็นภาวะสมองเสื่อมส่วนของการสื่อสารด้วยภาษา หลังจากที่บรูซวิลลิสนะคะได้ป่วยหนัก แล้วก็ทั้งทางด้านของการสั่งการความเข้าใจ และทั้งสองแบบนะคะ ก็ 3 กลุ่มอาการนี้ก็คือเกิดขึ้นได้เลยจากหลายสาเหตุ ทั้งอาการบาดเจ็บที่สมอง ทั้งสโตรกนะคะ แล้วก็สมองอักเสบ เนื้องอกระบบประสาท แล้วก็การรักษาเกิดขึ้นกับเหตุการณ์เกิดกับเขาเรียกว่าสาเหตุที่เป็น การรักษาในระยะแรกเนี่ยถือว่าจะได้ผลที่ดีกว่า แล้วก็ผู้ป่วยบางประเภทนั้นก็สามารถที่จะฟื้นฟูได้ จากกรณีของบรูซนะคะ เป็นนักแสดงชื่อดังในวัย 68 ปี ป่วยด้วยโรค Aphasia หรือว่าเป็นภาวะบกพร่องทางการสื่อสารที่เกิดจากสมองส่วนหน้าเสื่อม ซึ่งขณะนี้เนี่ยมีรายงานข่าวว่าอาการเนี่ยแย่ลงมากๆนะจนสูญเสียความสามารถในการสื่อสารไปแล้วนั้น เมื่อวันที่ 17 ตุลาคมนะคะ แพทย์หญิงอัมพร เบญจพลพิทักษ์นะรักษาราชการแทนอธิบดีกรมการแพทย์ได้กล่าวถึงภาวะ Aphasia ว่า เป็นกลุ่มอาการทางระบบประสาทที่เกี่ยวข้อง กับการสูญเสียถึง ทางด้านความสามารถ ของสมอง ทางด้านของการสื่อสารโดยใช้ภาษาเนี่ยแหละ แล้วก็ โดยแบ่งกลุ่มอาการออกเป็น 3 กลุ่ม ได้แก่ 1 เป็นความผิดปกติทางด้านการสั่งการด้วยภาษา เช่น พูดไม่ออก สะกดคำผิด เขียนไม่ได้ เขียนแล้วไม่เป็นคำ เรียกชื่อสิ่งของไม่ถูก 2. ความผิดปกติทางด้านเข้าใจภาษา เช่น ไม่เข้าใจ อ่านไม่เข้าใจ 3. ผู้ป่วยบางรายนั้นมีความผิดปกติ ทั้งทางด้านการสั่งการด้วยภาษาและความเข้าใจถึงภาษา ทำให้มีลักษณะเงียบ เฉยเมย ไม่พูด และไม่เข้าใจภาษา อย่างไรก็ตามหากพบอาการแสดงจากภาวะ Aphasia และได้รับการรักษาตั้งแต่เริ่มแรกนั้นจะให้ผลในการรักษาดีกว่าการปล่อยให้ เป็นระยะเวลานาน ควรมาพบแพทย์เพื่อประเมินหาสาเหตุ เพื่อการรักษาที่ถูกต้องต่อไป ส่วนทางด้านของนายแพทย์ธนินทร์ เวชชาภินันท์ ผอ.สถาบันประสาทวิทยาได้กล่าวว่า อาการ Aphasia นั้นเกิดจากโรคระบบประสาทได้หลายสาเหตุ เช่น การบาดเจ็บที่สมองที่ควบคุมความสามารถทางด้านภาษา โรคหลอดเลือดสมองอักเสบ เนื้องอกในระบบประสาท สมองเสื่อมเป็นต้น การวินิจฉัยกลุ่มอาการผู้ป่วย Aphasia ต้องทำการซักประวัติอย่างละเอียด เพื่อหาสาเหตุที่เกี่ยวข้อง ซึ่งสาเหตุนั้นจะแตกต่างกันไปในผู้ป่วยแต่ละราย แนวทางการป้องกันและการรักษาจึงขึ้นอยู่กับสาเหตุของโรคที่เป็นด้วย นอกจากรักษาที่สาเหตุแล้ว ผู้ป่วยก็จะได้รับการแก้ไข ภาวะนี้ด้วยการบำบัด ฟื้นฟู และใช้ภาษาและการสื่อสารร่วมด้วย ผู้ป่วยที่มี ภาวะ Aphasia นั้นจะสามารถฟื้นฟูได้ เช่น อาการ Aphasia จากอุบัติเหตุ หรือจากโรคหลอดเลือดสมอง หากอาการนั้นไม่รุนแรงมากนัก สามารถทำการบำบัดให้อาการนั้นดีขึ้นหรือทุเลาลงได้ด้วยการทำอรรถบำบัด ฝึกการพูด อย่างไรก็ตามสาเหตุของโรค ทางระบบประสาทบางสาเหตุ เช่น สมองเสื่อม ผู้ป่วยที่มีอาการ Aphasia จากสมองเสื่อม จะมีอาการถดถอยลง และการดูแลรักษานั้นจะเป็นในลักษณะของการประคับประคองอาการของผู้ป่วยเป็นหลัก โดยให้ข้อมูลในการดูแลแก่ญาติ หรือว่าคนใกล้ชิด นายแพทย์ธนินได้กล่าว ต่อมานะคะนอกจาก บทความนะคะที่เกี่ยวกับ การชี้ให้เห็นชัดตรงนี้แล้วเนี่ยเราก็ยังมี บทความ นะคะที่เกี่ยวกับ อาการ ที่จะสามารถเช็คได้นะคะแต่ก่อนอื่นใดเนี่ยเราขอนำเสนอ บทความนะคะที่ เพิ่มเติมนะเพราะว่ามันก็จะมีข่าวออกมาว่าหลังจากที่คุณบรูซเนี่ยเขาประสบภาวะแบบนี้ก็คือจะต้องออกจากวงการบันเทิงไปเลยนะคะวงการฮอลลีวูดไปเลย มันก็มีกระแสข่าวออกมานะคะว่า ทางบรูซวิลลิสเนี่ยเขาอาจจะ มีการขายรูปลักษณ์เพื่อให้นำไปสร้าง digital twin นะคะเพื่อใช้ในวงการบันเทิงต่อไป นะคะก็ดูนะคะว่า วิลลิสเนี่ยจะทำยังไงเขาบอกว่ากระแสข่าวก่อนหน้านี้ที่ทำให้พวกบรรดาแฟนคลับนะคะหรือว่าแฟนภาพยนตร์ของบรูซวิลลิสเนี่ยได้มีความหวังว่าอาจจะได้เห็นหน้าของพระเอกนะคะสุดเท่คนนี้เนี่ยแล่นผ่านบนหน้าจอฮอลลีวูดอีกครั้งหนึ่ง โดยในแนวภาพยนตร์แนวแอคชั่นนะคะก็เป็นที่ขึ้นชื่อเลยของพระเอกหนุ่มคนนี้นะคะเขาบอกว่า กลับไม่เป็นอย่างที่หวังไว้เสียแล้วนะคะเมื่อบรูซ วิลลิสเนี่ยได้ปฏิเสธว่าไม่ได้เซ็นขาย หรือว่าเป็นการเซ็นสัญญาขายสิทธิ์ดังกล่าวนี้ให้กับบริษัทนะคะ Deep Cake เขาบอกว่ากระแสข่าวก่อนหน้านี้เนี่ยที่ทำให้บรรดาแฟนภาพยนตร์ของบรูซวิลลิสนะมีความหวัง ว่าจะได้เห็น กลับมาเล่นหนังอีกครั้งหนึ่งนะคะไม่ห่างหายไปจากหน้าจอเพราะถ้าเทียบกับอายุแล้วนะก็ยังถือว่าก็ยังน้อยในวัย 68 ปีซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเราเคยเห็นดาราท่านอื่นเนี่ยเขาสามารถโลดแล่นได้จนถึงอายุแบบ80 กว่า 90 กว่าเลยทีเดียว นะบอกว่าความหวังนั้นก็ไม่ได้เป็นอย่างที่หวังแล้วนะคะเมื่อ ทางบรูซวิลลิสนะคะหรือญาติเนี่ยก็ปฏิเสธข่าวนะคะว่าไม่ได้ทำการเซ็นสัญญาเพื่อขายสิทธิ์ดังกล่าวให้กับบริษัท เพื่อให้บริษัทนี้เนี่ยไปทำการสร้างที่จะเรียกว่า Digital Twin เพื่อให้ใบหน้าของบรูซนะคะได้ปรากฏโฉมบนหน้าจอได้ เมื่อไม่นานมานี้นะคะบรูซได้สร้างความฮือฮาแก่บรรดาแฟนภาพยนตร์ทั่วโลกเลย เมื่อได้ประกาศวางมือจากงานแสดงหลังจากที่เขาเนี่ยเผชิญหน้ากับอาการป่วยที่เรียกว่าภาวะบกพร่องทางการสื่อความ หรือว่าโรค Aphasia นั่นเอง ที่จะมีลักษณะที่ไม่สามารถที่จะสื่อสารออกมาได้อย่างใจนึก โดยผู้ป่วยนั้นไม่สามารถที่จะผสมคำในการสื่อสารออกมาเป็นบทสนทนาได้ ล่าสุดนะคะเว็บไซต์ The Telegraph นะคะก็ได้รายงานว่าบรูซนั้นกำลังจะกลายเป็น นักแสดงฮอลลีวูดคนแรกที่จะได้ขายรูปลักษณ์ของเขา โดยเขานั้นได้เซ็นสัญญาขายสิทธิ์ดังกล่าวให้กับบริษัท Deep Cake โดยบริษัทนี้จะได้รับอนุญาตให้สร้างสิ่งที่เรียกว่า Digital Twin เพื่อให้ได้ปรากฏโฉมออกมาเป็นบรูซอีกครั้งบนหน้าจอภาพยนตร์ได้ แต่สรุปแล้วนะคะก็ไม่ได้เป็นเช่นนั้นนะคะ บอกในความเป็นจริงแล้วเนี่ย เทคโนโลยีการแปลงโฉมนักแสดงบนหน้าจอภาพยนตร์ หรือในสิ่งบันเทิงอื่นๆนั้นไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องแปลกใหม่เลย แต่การขายลิขสิทธิ์โฉมหน้าของนักแสดง ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่งของนักแสดงให้กับบริษัท เพื่อนำไปใช้เป็นโฉมหน้าในการแสดงต่างๆนั้น ถือได้ว่าเป็นครั้งแรกในวงการฮอลลีวูดนั่นเอง นะคะ ก็เป็นความคืบหน้านะคะว่าน่าจะเป็นอันสิ้นสุด บทบาทหรือการแสดงหรือการโลดแล่นของทางคุณบรูซนะคะในวัย 68 ปี ซึ่งทำให้หลายคนนั้นตกใจมากนะคะ เราก็ไม่แน่ใจว่ามันมาจากอะไรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า มันมีบทความนะคะว่าสมองส่วนหน้า ของคุณบรูซเนี่ยทุกคนนะมีโอกาสที่จะเป็นแบบเขาเลยนะคะ ก็ลองมาเช็คอาการดู อาการที่พบได้บ่อยและเป็นอาการที่เป็นสัญญาณ ที่จะบ่งบอกว่าคุณอาจจะพบกับสภาวะแบบบรูซได้นะคะ เขาบอกว่าสมองส่วนหน้าเสื่อม เป็นโรคที่รักษาแล้ว ยังไม่พบนะคะหนทางที่ประสบความสำเร็จ เขาบอกว่าทุกคนอาจจะมีโอกาสเป็นแบบบรูซวิลลิสก็ได้ หมอสมรสนะคะเผย ว่ามักจะพบในช่วงอายุ 45 ถึง 65 ปี ซึ่งในช่วงระยะเวลาดังกล่าวเนี้ยถือว่าเป็นช่วงอายุที่สำคัญมากๆ เช็ค 8 อาการที่พบได้บ่อย หากคุณพบว่าคุณมีอาการลักษณะแบบนี้ 3-4 ข้อขึ้นไป ญาติควรจะต้องพาไปพบกับหมอทางด้านสมอง เขาบอกว่าบรูซวิลลิสนะคะเป็นนักแสดงชื่อดัง ที่คนไทยเนี่ยรู้จักภาพยนตร์ที่โด่งดังนะคะ Die Hard คนอึดตายยาก ได้มีอาการป่วยด้วยโรคสมองส่วนหน้าเสื่อม ล่าสุดนะคะได้สูญเสียถึงทักษะของการสื่อสารในวันที่ 17 ตุลาคม 2566 นายแพทย์สมรสนะคะพงษ์ละไม แพทย์ประจำศูนย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูโรงพยาบาลกรุงเทพพัทยา ได้ให้ความเห็นผ่านทางด้านช่องทาง Facebook ส่วนตัว ถึงโรคสมองส่วนหน้าเสื่อม โดยระบุว่าเป็นโรคที่ยังไม่สามารถที่จะหาทางรักษาได้ และเราทุกคนก็มีโอกาสที่จะเป็นแบบบรูซวิลลิสด้วยเช่นกัน เขาบอกนอกจากนี้นะคะยังได้นำภาพเอ็กซเรย์สมองเปรียบเทียบให้เห็นระหว่างสมองปกติกับสมองเสื่อม โดยภาพทางด้านซ้ายมือนะคะ เดี๋ยวนี้ก็จะต้องขอเลื่อนภาพนะคะให้ทุกคนได้เห็นเนาะ ภาพนี้นะคะก็จะบอกว่าโดยภาพทางซ้ายมือเนี่ยเป็นภาพที่สมองส่วนหน้าเสื่อมนะคะ แล้วส่วนทางขวาเนี่ยก็คือสมองปกติ ส่วนอาการที่พบได้บ่อยนะ ถ้าคุณพบแล้วนะประมาณ 3-4 ข้อนะคะ ดังนี้เนี่ยควรที่จะให้ญาติเนี่ยพาไปพบสมองโดยเร็วเลย เขาบอกว่าเพราะว่ามีอีกหลายโรคนะคะที่มีอาการแบบนี้ได้ 1นะคะ พฤติกรรมของคุณนั้นเปลี่ยนแปลงไป กลายเป็นคนหงุดหงิด ก้าวร้าว หรือว่าซึมเศร้า 2. ไม่สนใจในสิ่งรอบตัว ไม่มีความเห็นอกเห็นใจใดๆทั้งสิ้น 3. ใช้จ่ายเงินสิ้นเปลือง เล่นการพนัน มีความสอสอนะคะทางเพศนะคะ แล้วก็มีอารมณ์เนี่ยค่อนข้างเนี่ยสูง 4. กินกระดาษเข้าไปในปากนะคะ หรือว่ากินของที่ไม่ควรกิน ก็คือรู้สึกมันผิดแปลกไป อยู่ๆก็คว้าอะไรที่มันไม่ควรจะเป็นอาหารนะเข้าปากนะคะ 5. เจอไฟแดงแล้วไม่จอด ด่าใครได้ด่าเลย ยับยั้งใจไม่ได้ ก็คือพฤติกรรมแปลกไปจากที่เคยเป็นนะคะทำในสิ่งที่ไม่ควรจะทำนะคะ 6. พูดจาวกวน พูดแล้วไม่เข้าใจ ทั้งที่ว่าแต่ก่อนนั้นสามารถพูดจาได้ตามปกติ คือทั้งหมดทั้งมวลเราจะอยากจะบอกว่าไอ้6ข้อที่เราว่ามาเนี่ยคือมันสวนทางกับ สมัยก่อนที่คุณเคยเป็น สมมติว่าก่อนเนี่ยคุณเป็นคนปกติหรือว่าคุณพ่อคุณแม่ในบ้านเนี่ยเมื่อก่อนปกติ แต่อยู่ๆเนี่ยก็มี สภาวะแบบเนี้ยฉับพลันทันใดนะ อย่างที่เราเคยได้เสนอว่า สมองส่วนหน้าเนี่ยมันเป็นในเรื่องของการสื่อสารภาษาอะไรพวกนี้ แล้วอยู่ๆเนี่ยก็ไม่พูด พูดไม่ออก เงียบ ก็คือสื่อสารไม่ได้ นะคะ แล้วก็เนี่ยพูดจาวกวน พูดจาไม่เข้าใจ ทั้งที่ว่าแต่ก่อนก็ปกติ 7 ลืมชื่อคน สถานที่เหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิต 8 เขียนหนังสือหรือว่าอ่านหนังสือแล้วไม่เข้าใจ ลืมหน้าคนที่เคยรู้จักแบบลืมชนิดว่าลืมไปเลยอ่ะ ก็เป็นลักษณะของอาการสมองเสื่อมนะคะ ซึ่งจะจำเรื่องราวอะไรไม่ได้ แต่ว่ามี่คิดว่าอันนี้มันหนักกว่าเดิมตรงที่ว่า มันสื่อสารไม่ได้ด้วย คือแม้แต่จะพูด แม้แต่จะบอกเนี่ย ก็คือไม่ได้ หนักกว่าเดิมอีก ถูกไหมคะ ถ้าจำไม่ได้สมองเสื่อมเนี่ย ก็อาจจะพูดไปเลยว่า คุณเป็นใครหรืออะไรนู่นนี่นั่น แต่นี่คือเงียบ นิ่ง แล้วก็สื่อสารไม่ออกไง เพราะไม่รู้จะสื่อสารยังไง คือสมองส่วนนั้นส่วนภาษาเนี่ยมันเสื่อมไป โดยนายแพทย์สมรสนะคะ ก็ได้ให้ข้อมูลสำหรับปัจจัยเสี่ยงของโรคสมองเสื่อมส่วนหน้าเนี่ยแหละนะคะ ไว้ดังนี้บอกว่ามักจะพบได้ในช่วงของอายุ 45 ปีถึง 65 ปี ซึ่งเป็นช่วงระยะที่สำคัญมากๆเลย แล้วก็เคยมีประวัติของการบาดเจ็บที่ศีรษะ มีเลือดนะคะ ออกในสมอง ศีรษะได้รับการกระทบกระเทือนอย่างรุนแรง อุบัติเหตุทางสมอง แล้วก็บอกว่าอย่างบรูซเนี่ยก็อาจจะ เป็นไปได้จากอันนี้ก็ได้นะคะ ก็คือ เขาเรียกว่าบทบู๊ล้างผลาญที่เขาเล่นเนี่ยอาจจะมีบางซีนนะคะ กระทบกระเทือนอะไรหรือเปล่า ส่วนอุบัติเหตุทาง ส่วนตัว ทางด้านชีวิตส่วนตัวนี้ไม่แน่ใจนะเขามีหรือเปล่า แต่เขาก็วงเล็บมาแบบนี้ว่ามันอาจจะเกิดจากสาเหตุนี้ก็ได้ นะ แล้วบอกว่าการสัมผัสยาฆ่าหญ้าสารเคมีต่างๆนะคะ หรือว่าเชื้อนะคะที่ติดเขาเรียกอะไร เขาเรียกว่าเป็นโรคทางด้านเลือดนะคะ อย่างเช่นHIV อะไรพวกนี้นะคะ หรือว่าโรคเอดส์ แล้วก็บอกว่ามีคนในครอบครัวเนี่ยมีสภาวะของการเป็นโรคสมองเสื่อมส่วนหน้าอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ความผิดปกติของยีนบางชนิดนะคะ ทำให้เกิดความผิดปกติของโปรตีน 43 เซลล์นะคะ แล้วก็สมองส่วนหน้า แล้วก็สมองส่วนขมับ นั้นคือเขาเรียกว่าสูญสิ้นสมรรถภาพว่างั้นเถอะ ก็คือสมองตาย นะคะ นี่ก็เป็น สาเหตุนะคะที่เรานำมาฝากกันเนาะก็เรียกว่า ถ้าดูโดยรวมแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะของคนที่ความจำเสื่อมความสมองเสื่อมนี่แหละเหมือนที่เราเคยได้รับทราบกันมาแต่ว่ามี่มองว่าของบรูซวิลลิสเนี่ยมันมีความพิเศษตรงที่ว่าแต่เดิมเนี่ยเขาเป็นดาราแล้วเขาก็เป็นดาราที่ยังอยู่ในวัยที่ไม่ถึงขนาดที่คุณจะแบบไร้สมรรถภาพไปเลยไงเพราะว่าแค่68ถูกไหมคะแล้วก่อนหน้านี้เนี่ยเขาก็เล่นปกติ แต่เขาบอกว่าในช่วงระยะหลังมาเนี่ยบรูซเนี่ยมีปัญหาถ้าคนที่อยู่ในกองถ่ายหรือว่าคนที่อยู่ใกล้ชิดเนี่ยเขาจะรู้เพราะว่าช่วงหลังๆเนี่ยเขาจะรับเล่นหนังที่มันเป็นเกรดไม่ดีเกรดต่ำเกรดชนิดที่เรียกว่าเหมือนถ่ายเล่นกันเองเลยด้วยซ้ำก็คือ เขามีปัญหาไงก็คือเขาไม่สามารถจำบทได้คือเขาบอกว่ามันมีถึงขนาดที่ มีข่าวมาด้วยนะคะว่าบรูซเนี่ยสื่อสารไม่ได้ แล้วก็ถึงขนาดที่ว่าต้องมีการใส่หูฟังเลยนะคือเป็น เหมือนเป็น วิทยุสื่อสารอะไรอย่างเงี้ยที่เขาแบบซ่อนเอาไว้แล้วก็คอยบอกบท ว่าบรูซเนี่ยจะต้องทำอะไรต่อไปซึ่งมันเป็นไปไม่ได้เลยไงว่าคุณจะสามารถรับงานได้ต่อไปแล้วเพราะมันไม่ smooth อีกต่อไปแล้วอะถูกไหมในการเคลื่อนไหวหรือว่าในการสื่อสารคือเขาไม่สามารถที่จะ สื่อสารกับคนได้เลยไงมันก็เลยเป็นปัญหาตรงนี้แต่ว่าคนที่เป็นสมองเสื่อมอะไรทั่วไปเนี่ยก็คือก็ว่ากันไปเนอะอัลไซเมอร์หรืออะไรก็ว่าไปแต่ว่าของคุณบรูซเนี่ยคือการสื่อสารเลย มันก็เลยส่งผลออกมาว่าคุณบรูซเนี่ยนิ่งเงียบไม่พูดอะไรเลย นะซึ่งเป็นปัญหาในกองถ่ายในช่วงระยะหลังที่ผ่านมานะ มีเห็นมีข่าวมาแล้วนะตั้งแต่เมื่อแบบ 2-3 ปีที่ผ่านมาก็คือเอาง่ายๆว่าพยายามประคับประคองมาโดยตลอดนะคะแล้วก็ช่วงหลังๆก็ไม่ดีขึ้นเลยก็ กลายเป็นว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย ครอบครัวต้องออกมาประกาศนะคะว่า ไม่สามารถไปต่อได้แล้วแหละแล้วจนกระทั่งมาข่าวล่าสุดเมื่อวานนี้นะคะก็คือหนักกว่าเดิมนะคะว่าไม่สามารถสื่อสารได้ต่อไปแล้ว นะแสดงว่ามันเสื่อมหนักมากโหนี่มันทำให้เรากลุ้มใจนะมันทำให้เรากลุ้มใจว่า ไอเนี่ยโรคสมองเสื่อมหรือว่าอัลไซเมอร์หรืออะไรต่างๆเนี่ยคือ มันแทบจะไม่มีการบ่งบอกได้เลยอะเพราะว่า คือบางคนเนี่ยจะเคยพูดเล่นกันใช่ไหมคะว่า โอ๊ยถ้าเกิดว่าอยู่กับบ้านเฉยๆ ไม่ทำงานทำการไม่คิด เลขไม่คำนวณไม่เล่นเกมเนี่ยอยู่กับบ้านเฉยๆเนี่ยระวังนะเดี๋ยวจะสมองเสื่อมอัลไซเมอร์แต่ว่ามี่ว่ามันไม่ใช่แล้วแหละ มันไม่ใช่มันไม่สามารถช่วยอย่างนั้นได้เพราะว่าคุณลองดูนะคุณบรูซวิลลิสเนี่ยเป็นคนที่ขยับอยู่ตลอดเวลาเอาง่ายๆว่าเขาไม่ได้เป็นคนที่แบบว่า ว่างงานถึงขนาดที่ทำให้สมองฝ่อถูกไหมเขาเป็นคนที่อยู่ในวงการบันเทิงมาตลอดมีงานมาโดยตลอดเพราะฉะนั้นเรามีความรู้สึกว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่ active อยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะมองได้ว่า ไอการที่คุณ active อยู่ตลอดเวลามันก็ไม่ได้การันตีนะว่าคุณจะไม่ได้เป็นโรคสมองเสื่อมโอ้โหนี่ถือว่าน่ากลัวมากเลยนะเพราะฉะนั้นเห็นไหมคะว่ามันเกี่ยวข้องกับพวกยีน พวกอะไรอ่ะจะว่าเป็นพวกในร่างกายของเราอ่ะวิทยาศาสตร์อาจจะบอกว่าเป็นกรรมพันธุ์ได้ไหม ก็คงจะว่าได้แหละเพราะฉะนั้นมี่มองว่ามันไม่ใช่แล้วแหละไอสิ่งที่เราเคยพูดกับญาติผู้ใหญ่กับเราหรือว่าเราพูดเล่นกับเพื่อนอะไรเงี้ยใช่ไหม ไม่ลองคำนวณเหรอเนี่ยแม่อยู่บ้านให้แม่เล่นเกมดีกว่าไหมเดี๋ยวสมองเสื่อมนะอะไรเงี้ยถ้าอย่างนั้นมันไม่ใช่แล้วค่ะก็พอมีคดีของบรูซมาเนี่ยมันทำให้เราโอ้โหเรากลุ้มใจมากกว่าเดิมนะว่าแสดงว่าแต่ละคนเนี่ย ไม่มีสิทธิ์ที่จะป้องกันได้เลยนะอันนี้พูดจริงๆ ถ้าจะป้องกันได้เนี่ยก็มีเพียงแค่การ ไม่ทำให้สมองกระทบกระเทือนอะไรประมาณนี้แต่คุณลองสังเกตดูนะว่าที่มีอ่านมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็น เขาเรียกอะไรอ่ะยีนนะคะหรือว่าโครโมโซมหรืออะไรเนี่ยที่มันเป็นที่มีอ่านมาเนี่ย ว่าในช่วงหลังๆเนี่ยที่คืออะไรนะเดี๋ยวย้อนกลับไป ก็คือ มีประวัติการบาดเจ็บที่ศีรษะอันนี้เราอาจจะพอป้องกันได้ นะคะการสัมผัสยาฆ่าหญ้าสารเคมีอะไรต่างๆโรคHIV นะคะหรือว่ากรรมพันธุ์ก็คือคนในครอบครัวเป็นไหมความผิดปกติของยีนบางชนิดในร่างกายของเราเนี่ยแหละ เห็นไหมคะว่า มันยากมากสิ่งที่เราป้องกันได้อย่างเดียวคือเราป้องกันปกติกันอยู่แล้วก็คือเรื่องของอุบัติเหตุ นะหรือว่าHIV นะคะหรือว่ายาฆ่าหญ้าอะไรประมาณนี้แต่อย่างอื่นล่ะกรรมพันธุ์นะหรือว่าถ้าสมมติว่าในตัวเรามันมียีนปกติ ยีนผิดปกติ เราก็ไม่สามารถที่จะนั่นได้เพราะฉะนั้นเราขอที่จะคาดเดาไว้ว่านะอย่างบรูซเนี่ยถ้าไม่เกี่ยวกับเรื่องเจ็บป่วยมันก็คงจะลงไปที่กรรมพันธุ์ นะหรือว่ายีนภายในร่างกายของเขายีนภายในตัวเขาอะไรเงี้ยโอ้โหนี้มันน่ากลัวนะพูดจริง เพราะว่าแถวบ้านมี่เนี่ยก็มีนะมี คนในซอยอะไรเงี้ยเขาก็เป็นอัลไซเมอร์อะไรเงี้ยคือ ทุกข์ทรมานมากอ่ะคือมันเหมือนกับว่าต้องมีคนอยู่กับเขาตลอดเวลาแล้วเขาก็เกลี้ยกล่อมด้วยนะ คือเกลี้ยกล่อมแล้วแบบเอาไม่อยู่เลยเรียกว่าคนที่ดูแลเนี่ยจะไปก่อนเลยด้วยซ้ำเพราะว่ามันเป็นการใช้อารมณ์ล้วนๆอะไรเงี้ย ก็ลำบากนะแต่ว่าของคุณบรูซเนี่ยเท่าที่เราเห็นเนี่ยรู้สึกเขาจะเป็นลักษณะของการเงียบนะเงียบอย่างเดียวเลยแบบไม่สื่อสารอะไรเงี้ยมันก็เห็นใจนะเห็นใจคนที่เป็นคนในครอบครัว เพราะฉะนั้นมี่ก็คิดว่าอันเนี้ยมันน่าสนใจนะคะก็เลยอยากให้ นำมาแจ้งนะคะให้ทุกคนได้ระมัดระวังกันด้วย ก็หดหู่ใจนะว่าเราจะรอดกันไหมอะไรแบบนี้เนาะในอนาคตก็หวังว่านะคะในอนาคตเนี่ยจะมีหนทางในการรักษาเนาะเพราะว่าส่วนมากโรคใหม่ๆอะไรเงี้ยมันก็ยังไม่มีวิธีการรักษา นะก็หวังใจว่าทุกๆสิ่งทุกๆอย่างนะมันก็จะดีขึ้น นะมี่ก็เห็นข่าวเหมือนกันว่าภรรยาเก่านะคุณเดมี่มัวเนี่ยก็โอ้โหแบบ ร้องไห้นะคะว่าเขาก็ไม่นึกไม่ฝันนะว่าอดีตสามีจะมาเผชิญกับแบบนี้คุณคิดดูดิภาพคือ เนี่ยเราถึงได้มีภาพในอดีตที่เขาเคยรุ่งเรืองนะก็คือเขาทำงานมาโดยตลอดนะคะไม่เคยหยุดพักเลยจะว่า แบบ เหมือนที่เราแซวกันเล่นน่ะเนอะอยู่นิ่งๆแล้วสมองฝ่อเดี๋ยวความจำเสื่อมอะไรเงี้ยมัน ใช้ไม่ได้แล้วแหละก็ต้องระมัดระวังกันนะคะแล้วก็หมั่นสังเกตด้วยนะคะ ผู้ป่วยนะคะหรือว่าผู้สูงอายุในบ้านคุณพ่อคุณแม่ญาติพี่น้องนะคะดูด้วยว่าเขามีอาการอย่างที่มีได้พูดไปหรือเปล่า8อย่าง นะคะก็บุญรักษาทุกคนค่ะก็อย่าลืมนะคะสามารถที่จะ กดไลค์กดแชร์ได้เพื่อเป็นกำลังใจให้โอเคนะคะแล้วถ้ามีอะไรน่าสนใจเราก็จะนำมาฝากอีกเช่นเคยนะคะขอบคุณทุกคนเลยค่ะสวัสดีค่ะ